สบายดีพี่น้องสบายดีตอนกลางคืนพี่น้องเบิดสุขุสุคน ถ่ายบรรยากาศตอนกลางคืนให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม เล่นกับเอื้อยปะลุงเอ้ย น้องเนยก็มานอนน้ำประจำพี่น้อง นางก็น่ารัก
ขาเลย
เนยพังเบิ่งแม่น้ำสิพาไปตลาดมือห่อเขา ตรงกับมือเขาเฮียนเลยว่าจ้ะ สิพา
มืออะไร
น้องเนยไปตลาดไปซื้อของไว้เฮ็ดบุญห่อเขาพี่น้องเอ้ย
มือ ตลาดไทย
ตลาดในเมืองแหละปากซอง
มือดำ
อีกประมาณสามมื้อ ติงอาติงอาติงอาติงมาเร็ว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  ไอ้นายเฮ็ดดื้อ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 ให้น้องดู
ไอ้ผมมีน้ำอีกเลย
พี่พี่ พี่พี่ ผูถูระวังหัวโขกเลย เข้ามาในเฮือนกับบ่ได้มักอยู่ในห้องป่ะลุงเอ้ย มีแต่เพิ่นรออยู่นั่นนี่นะนี่ ไปเด้อไปเด้อไปเด้อ อันนั้นเฮ็ดดึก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 เลย เฮ็ดได้ เฮ็ดค่อยๆดูเฮ็ดค่อยๆน้องตกใจเลย
ผู้ขา
น่ะน่ะผู้ผู้น้องก็เช็ดขึ้น เมื่อนี้เฮามาเลื่อนคลิปเลื่อนเบิ่งคลิปอัน กิน
เขา
กินข้าวตอนแรกนั่นแหละ เลื่อนเบิ่งน้องอันตกว่าอันเอื้อยเนยแปะๆอยู่ เออ โอ้ย เป็นยังบ่ เอ็ดเองบางเทื่อก็บ่หาย จนหัวโนก็มี โอ้มึงดูหน่อยมึงดูมึงดู
เยอะนะ
เก่งเก่งเก่ง โถโถ
อันนี้มันสู้กับเพื่อนเลย ว่าไงสิ
อยู่กันนี่แหละพี่น้องเอ้ยสามสี่คน สบายดีป่ะลุงนะแม่
สวัสดีป่าลุง
สบายดีป่ะลุงนะแม่ คนหน่อย อันนี้หน่อยเอ้ย ไอ้เนี้ยหน่อย
ไป
สบายดีป่ะลุงก่อน
ที่รถไฟ
อย่าว่าอีลายถูรุ่นถู
ไอ้ทำ
รุ่นทูรุ่นนี่นะถูไปอย่างเดียวเลยเอาก็ซ้ำให้แม่เร็ว เข้าห้องเอ้ยเลยบ่
ไปตรงไหนนะ
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย หัวการเนี่ยการขาวๆทอก็มีผมขึ้นอยู่ เออ เล่นกับเอื้อยนะจนยาวนี่ก็เล่นไปประมาณชั่วโมงกว่ากว่าๆแล้วพี่น้องตั้งแต่เขามา เริ่มมาละ เอื้อยก็เลยนอนดึกนำน้องคันบ่มีน้องกันหลับแล้วนะคันแม่นน้องนอนก่อนหั้นนะ คันแม่นซาแต่เก่าเนาะ เบิ่งหนังจบเลย แต่เฮายังบ่ทันได้มีบักฮำนั่นพาเพิ่นนอนแล้วเพิ่นมานอนนำกะ ไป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  จ้าเอ ทนเข้ามาแล
ได้ยังมาหลุด้
ว เอาแนวอันใส่ประตูเจ้าแล้วหมอเป็นคนดึงมา
เป็นไปตัวทีตัวแดนแบบ
อืมไป
เอาเลยดื้อหาทำ
บ่
อืม
เปิดพัดลมก็พออยู่อยู่เนาะบ่แล้ว
ไอหอนอยู่เลย
อืม
พอดีแห้งเลยนะห้องไป หอนแห้งเลยเอาไปของแห้งไป
มันบ่อยากขาวขาวแล้วมีแต่อยากอื้ออื้อน่ะอยากออกมานะ คำบ่อยากนอนอีหลีผู้เด้อจังอยากเข้านะ พอเฮ็ดอันใดเฮ็ดกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งไว้ ขวดนกขวดนม <laughs> มาปาไว้
เฮ้ย ไปใช้ มาพี่มา สบายดีพี่น้อง
เดี๋ยว
มาพี่ไว้
พ่อกับแม่สิไปหาไผ เอ้ยเนยเด้ ไปหาไผเราสามคนน่ะ
หมอเนี่ยหาไพ่เสียงสีเด้
เออ
หมอเคยเบิ่งไพ่เสียงสี
จะเปิดให้เบิ่งอยู่มื้อนี้
บ่ได้เปิด ที่เก่าเปิดหัวเปิดประจำเฮ้ยเฮ้ย
เฮ็ดได้ลูกจับแม่นะ พัดลมป่าเด้อฮะ ป้าแพนซื้อให้เด้อฮะ
มาพี่มา
ใช่เลยไปตามมาเปิดได้
ไปไปไป
อืมตะกี้เปิดนี่แหละแต่ตอน มานอนใหม่ๆ
ถ้ามันนอนนี่เลยถ้ามันนอนทุกที่ก็ได้นี่เสียงกอกๆก็ได้มันก็เลิก
ห้องก็เลยกะพอ ไปไหน
น้องเฮ้ย ไปแล้วไปแล้วเฮ้ย โอ้ยผมรู้ว่าตายกระดึบกระดึบไปแล้ว
อยากจับยืนน่ะได้น่ะ
ตะกี้เขาซอยกับเพลงอย่างเลย เดินพอได้นั่นนั่น
อย่างเองนั่นน่ะ ต้องเอาไปซอยก็ได้เนี่ย ห่อนได้ในเหือนะผมดูในเต็มหมดเลย เปียกหมดเลยไปเขาได้ห่อน
เขาในห้องปะแต่เบิ่งเด้อเขาได้ออกห้องสิเป็นฟิวแบบใด
ห่อน
สิเป็นอารมณ์แบบใด
เอาลุย
มาเลยค่ะมาเลย
มา
จกดินแล้วจกดิน
ไปนอนตื่นแต่เว้น
แกดิน
ไปนอนตื่นแต่เว้นมันนี้พอจีนอนไวอยู่
เธอเธอเธอไปห้องเพิ่นนะโอ้
ตื่น ตื่นหาโมง
บ่นอน
ออกรถใหม่เลยพี่น้องนี่ หัวสีเหลือง ถังสีแดง
ฟูฟูไปไปเขาบอนเพิ่นเลยได้
มาละ
เขาได้จัดก่อน
เอ้ยเนยเป็นผู้จัดบอนให้น้องแต่ละมือกะ นี่แหละเขามาห้อง ขับรถเด้อขับรถเด้อบืนบืนบืน
เยอะ เอ้ย
นอนแต่ละมื้อน่ะบ่ได้นอนนะพี่น้องที่นอนนะพี่ยับลงมาพี่จนหัวดอยลงที่นอน ตื่นมาเพิ่นอ้าวลูกเพิ่นมานอนในนี่ว่ะ
อันนี้
อื้อ
โอ้
โอ้โห
ขาลงของเธอ
หัวซักกะมัมเลย
ไอ้โลนะอืมปู
นี่วะ
เอาละครับพี่
โอ้ยอย่าวางหัว
จะไปหาดมกับเบื้องเด้อหน้าผากแดงนะ ไปไป
โอ้ย
ข้านเอาช้างไว้
สามสิคาน
ไว้พูดโพู
จับไปเลยนะจับไปเลยไป
หัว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 
เอานี่พี่น้องพี่น้อง
เย้ยกลับไปเด็กปวดข้างหน้าแค่
อืม
กระตุ่ม
แล้วรถแกดินเลย จ้า จ้าจ้า อุ้ย <laughs> คนที่ดื้อนี่ ของดูเผลอในเห็นอะไรนะ บืนน้องน้องว่าบืนเลย
วิ่ง
บืนบืนบืน
วิ่ง
สบายดีเด้อพี่น้อง จ้ะ โอ้ ปีนแม่เลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแลบลิ้นให้ป้าให้ลุงเบิ่งอีก
เชียร์อะ
น้องเนยก็ได้ไรเนยใช่เป็นอะไรเดี๋ยวนี้นะ มื้ออื่นน่ะให้พอได้ท้อนออกหายซะจมมาเป็นเท่าไรมื้อแล้วยังเว้นพอบ่จมบัดนี้ยังคืนนั้นบ่อยากถอน เห็นเลือดเพิ่นไหลเล่มได้เดี๋ยวนี้เล่มมันแม่งนะ
อืม
ทั้งลุงและทั้งเทิง
แห้งแข็ง
อ๋อทั้งเทิงสิออก
กล้วยแห้งแหละ
ใช้เบิ่งดูให้ควายให้ไปลุงเบิ่งดู คอน เออนะโอ้มันอยากออกเลยนะ ถ้าท้อนนั่นเล่มนี่ออกได้นี่ยิ้มงามเลยได้แขวบ่แมงทางหน้า แขวเพิ่นงามอยู่น้องเนยก็ได้
แค่เล็มใหญ่ชอบแบบนี้
<laughs> ใหญ่คือกันนั่นแหละคือกันกับแม่น้ำ นะฮะ นี่ได้เขามาห้องเลยไปเอานอกบ่ซะ เอานอกมันก็ฮ้อนแล้วเฮ้ย
ขอหน้ายังหนาวแล้ว
อืมเย็นมาเลย
หนาว
หนาว เมื่อนี้อากาศก็ธรรมดา แต่ว่าข้างนอกก็ลมๆอยู่
เดิน
เช้าลมแล้วล่ะ
ปู
ตอนเขาไปอาบน้ำยังลมวุ่นวุ่นอยู่
แล้วแน่แน่
นึกว่าฝนสิมา
แน่แน่
เป็นอะไร
เฮ้ย ไปแห้งแล้ว
ใช่เฮ้ยดูค่ะ
แน่ คอแห้งแล้ว แข็งกล้วย
แขวควนแขวค้อน
อืมเนี่ย
อืม เดี๋ยวมื้ออื่นให้พ่อดาวถอนให้ มื้ออื่นกับพ่อดาวก็สิไปอั่น ขึ้นบ้าน
อืม
น้องไก่น้อยอืมตอนเช้ามาห้ามสิไปบ่ลูก
โห
ไปบ่
ก็หิ้งเดี๋ยว
ผู้
โอ้ คันว่ามันควายแล้วก็มาบอกแต่ยามกลางคืนเนี่ย
อืม
ไปสิถอนให้ได้ตื่นมา
เอารถตั้งเว้นหมดห้อง
ตื่นมาก็บอกว่าเฮาสิถอนฟัน
ถอนแขว
เอาละ ร้อนแก้วนี้นี่
เออมื้ออื่นน่ะบอก นะฮะ
ถ้าเราจะกินให้คุ้มดึงดึงไม่ได้
อืม ผู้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  บ่ได้อยู่ซื่อๆได้เนยเอ้ยมึงดูน้องนะ ปีนแม่
จ้ะ จ้ะ เบิ่งตัวเองนั่นน่ะนะ
เอ้ยเนยสิไปโรงเรียนน่ะได้หำ เนยไปโรงเรียนแล้วไปเรียนกอไก่ขอไข่อยู่ เพิ่นก็เก่งขึ้นหลายแล้วได้ จากแต่ก่อนบ่เป็นหยังเลยมาเรียนปีแรกนางก็ได้เบิดแล้วเนาะดาวเนาะ
นั่นก็เขียนกอไก่ขอไข่เป็น
อือนางก็เป็น กอไก่ขอไข่เป็นเบิดเลขก็เป็นแหละเนาะหนึ่งฮอดสิบก็ได้เลย
นับคนร้อยก็ได้
อืมนับฮอดร้อยก็ได้ตะกี้นะ
ร้อยฮอดแต่เก้าสิบเก้าบ่ฮอดร้อยเอ้ย
มาอะไรก็สิบก็ได้ละ
เฮ้ยหานอนแล้วเว้ย
นางก็กินง่ายอยู่ง่ายอยู่เนาะเฮาก็พี่น้องพากินหยังก็กิน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสอง
หานอนแล้วหานอนแล้วตอน
ก็บ่ค่อยเจ็บค่อยเป็นน้องเนยนะแข็งแรง เทวดารักษา คือกันกับบักหามนี่แหละเนาะหาม ใหญ่ไวๆไปโรงเรียนนำเอื้อยเนยเด้อไปเนยแก่ไปโรงเรียนเด้อสอนไปโรงเรียนเด้อ
เอ้ย
เด้อโอเค
เออไปส่งเด้ออยู่หออนุบาลเด้อ
อืม
อนุบาล อนุบาลอนุบาล
โอ้ โอ้หาวเลย ไปพอกันคลิปหน้าพ่อลุงขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปให้เด้อ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย โอ้โหลูกขออยากได้โทรศัพท์นะ